เอ่อสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิดีโอการสอนการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Visual Basic สองพันสิบ นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามน้องๆที่ถามเข้ามาในกลุ่มโปรแกรมเมอร์น้อยนะครับ พอดีผมเพิ่งจะมาเปิดดูนะครับ ก็คือมีน้องคนหนึ่งเขาถามมาว่า เป็นการ select ข้อมูลจาก datagrid นะครับ ต้องใช้โค้ดยังไงนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำวิดีโอนะครับ แก้ปัญหาในเรื่องการดึงข้อมูลจาก datagrid นะครับ ในการทำงานกับ datagrid นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สาม ประเภท อันที่หนึ่งคือเพิ่มข้อมูลนะครับ ลงใน datagrid อันที่สองคือลบข้อมูลจาก datagrid อันที่สามคือดึงข้อมูลมาใช้นะครับใน datagrid เราจะมีวิธีการดึงข้อมูลมาใช้ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวอันแรกเนี่ยผมจะสอนเรื่องของการเพิ่มข้อมูลใน datagrid ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัว Visual Basic ขึ้นมานะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เพราะว่าเครื่องมันช้านิดนิดหน่อยนะครับ ก็อัดวิดีโอไปด้วยทำไปด้วยมันก็ช้านะครับ ก็ต้องรอนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ ก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ สร้างตัวโปรเจกต์นะครับที่เราต้องการขึ้นมา แล้วก็ผมจะตั้งชื่อว่า Manage datagrid ก็แล้วกัน โอ้ โทษทีครับ โอเค ได้ละ กดโอเคนะครับ รอสักครู่ โปรแกรมก็จะสร้างฟอร์มแอปพลิเคชันให้เรานะครับ เอาละโอ้ย ช้าเครื่องช้ารอนิดนึง โอเค ได้ละ เราไปที่ Control ที่เป็น datagrid View ตัวนี้นะครับ ดึงเข้ามาในโปรแกรมเรา แล้วก็จัดให้ดีแล้วกัน จัดจัดจัดให้ดี มานี่ เอาละ แล้วก็มีปุ่มประมาณก็สามปุ่มแล้วกันครับ เอาอย่างนี้ก่อน เพิ่มข้อมูลนะฮะ อันนี้จะเป็นการเพิ่มแถว การเพิ่มแถว ตัวนี้ก็จะเป็นการลบแถว โอเคนะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องทำการ add column ขึ้นไปก่อนนะครับ ผมก็คลิกที่ตัว datagrid แล้วก็จะมีตรงนี้ครับเล็กๆเนี่ยคลิกไปที่ add column นะครับ เราต้อง add column ไปสักสี่คอลัมน์กี่คอลัมน์แล้ว โอเค เรียบร้อย อ่ะ พอเรารันนะครับ มันก็จะได้ผลอย่างนี้ พอรันปุ๊บเนี่ย ผมจะกด มันก็จะ add แถวไปเรื่อยนะครับ กดตรงนี้จะ add แถว add แถวไปเรื่อย พอกดลบมันก็จะลบไปเรื่อย ลบไปเรื่อย ลบไปเรื่อย เอาละ โอเค เรามาดูวิธีการนะครับว่าทำไง เอา add แถวกันนั่นอ่ะดับคลิกไปที่ปุ่มที่เป็น add แถวตรงนี้ add row นะครับ คลิกเข้าไป คำสั่งในการ add แถวง่ายๆครับ พิมพ์ datagrid ชื่อ control ก่อน datagrid dot row นะครับ dot add อ่าแค่นี้เป็นการ add แถวละอ่าลองดูนะครับอ่า add แถวอ่า add แถวละ โอเค ก็จะเป็นการ add แถวใน datagrid นะครับ ต่อไป อันนี้เป็นการลบแถวนะครับ เป็นการลบแถว ลองคลิกขึ้นมา วิธีการลบแถวเนี่ยลบ ผมจะลบหมดนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ใช้ for วนนะครับ ในแถว datagrid มีกี่แถว for i as integer เท่ากับศูนย์นะครับ to data grid ตัวนี้จะเป็นการวัดว่า data grid มีกี่แถวนะครับ dot row dot count ตัวนี้ลบหนึ่งนะครับ ก็ลบ data grid ไปอีกหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันรับเริ่มต้นที่เป็น array นะครับ data grid จะนับอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แต่ array มันจะนับ ศูนย์ ถึง สาม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา สี่ลบหนึ่ง มันจะได้เหลือ สาม พอดี แล้วก็สั่งเลย data grid dot row อ่า row dot remove at ตรงนี้ใส่ตัว i เข้าไป เป็นการลบแถวทั้งหมด มันก็จะวนลบวนลบนะครับ ผมลอง add ดู add เข้ามา add add ก็ลบ ปรากฏว่า error อืม สอง ปรากฏว่ามัน error เดี๋ยวสักครู่นะ ก็จะ add เข้าไป delete row อะไรไหม ไม่สามารถลบแถวได้ ก็อันนี้คือไม่มีข้อมูล หรือจะเป็นอย่างนี้ data grid view หนึ่ง dot row dot clear ตัวนี้ใช้คำสั่งนี้ก็ได้ clear ในการ clear เลือกแถวลงไป add เข้าไป แล้วก็ clear อย่างนี้ก็ได้นะครับ add เข้าไปแล้วก็ clear ทั้งหมดเลย อย่างนี้ เอาละ นั่นนี่ก็คือวิธีการ add ข้อมูลลงไปนะครับ ต่อไปถ้าสมมติว่าเราจะ add แล้วเอาข้อมูลลงไปด้วย อ่ะ เรากำหนดเลย data grid data grid view หนึ่ง dot row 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 ที่ศูนย์แล้วกัน dot cell cell ที่ศูนย์เหมือนกัน dot value เท่ากับ อ่า เป็นค่าของมัน ชื่อ อ่า ผมใส่ชื่อ ผมก็ copy มา นี่ก็เป็นเซลล์ที่หนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น นามสกุลแล้วกัน อ่า เอาละแค่นี้ก่อนนะครับ ลอง add ดู พอ add ปั๊บก็จะเอาเข้าไป ปึ้ง อ่า เห็นไหม นี่ อันนี้คือแถวที่ศูนย์ที่มัน add ได้นะครับ ผมเคลียร์ add ใหม่ เป็นแถวที่ศูนย์นะครับ ที่ตัวมันจะเอาข้อมูลลงไป โอเค อันนี้คือการ add แล้วก็ลบนะครับ ก็วิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยววิดีโอถัดไปเรามาดูการ ดึงข้อมูลขึ้นมาใช้จาก datagrid นะครับ ว่ามีวิธีการดึงข้อมูลขึ้นมายังไง แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ